สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natthanicha วรสุขบุญชัย จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสามเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับหญ้างวงช้างนะคะ ขออภัยนะคะไม่สะดวกนะคะหญ้างวงช้างของหนูถูกหนอนแล้วก็ด้วงกินไปหมดแล้วค่ะ แต่ยังเหลือเค้าโครงพอเป็นหญ้างวงช้างอยู่นะคะ หญ้างวงช้างชื่อภาษาอังกฤษคือ Indian Heliotrope ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Heliotropium indicum เป็นพืชสมุนไพรที่มีการใช้มาอย่างยาวนานในตำรับยาพื้นบ้าน มีงานวิจัยที่ศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติการต้านการอักเสบและการลดอาการปวดของสารสกัดจากหญ้างวงช้าง หญ้างวงช้างเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณสมบัติและสรรพคุณที่หลากหลายมาก โดยจะโดดเด่นในเรื่องของยารักษาโรค หญ้างวงช้างสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายทั่วทั้งลำต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราก ใบ ลำต้น หรือแม้กระทั่งดอกเองก็ตามนะคะ วันนี้เราจะเริ่มพูดจากเรื่องของรากก่อนนะคะ รากของหญ้างวงช้างจะนิยมนำมาต้มกิน เพื่อช่วยในเรื่องของแผลฝีเม็ดเล็กๆ หรือว่าจะนำมาตำให้ละเอียดแล้วคั้นน้ำ เพื่อใช้ในการหยอดตาแก้การตาฟาง ตามัวได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนของลำต้นนะคะ ลำต้นของหญ้างวงช้างจะช่วยในเรื่องของโรคชักในเด็ก แก้ร้อนใน กระหายน้ำ แก้การบวม ลำต้นของหญ้างวงช้าง เมื่อนำมาต้มและผสมน้ำผึ้งเล็กน้อย จะนิยมนำมาใช้ดื่ม เพื่อช่วยในเรื่องของเด็กตกใจตอนกลางคืน แก้พิษปอดอักเสบ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ปากเปื่อย หรือแผลบวมได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของใบของหญ้างวงช้างนะคะ ใบของหญ้างวงช้าง จะนิยมมาตำให้ละเอียด แล้วสามารถนำมาใช้พอกรักษาแผลได้ค่ะ หรือว่านำมาคั้นน้ำแล้วใช้หยอดตา หยอดหู แก้การตาฟางได้ อีกหนึ่งสรรพคุณของใบของหญ้างวงช้างนะคะ ก็คือนำมาผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำมาม้วนทำเป็นยาสูบ ใช้สูบเพื่อช่วยในเรื่องของโรคภูมิแพ้ได้ ต่อมาในส่วนสุดท้ายที่เราจะพูดก็คือดอกของหญ้างวงช้างนะคะ ดอกของหญ้างวงช้างจะช่วยในเรื่องของการขับประจำเดือนได้ค่ะ โดยนำมาต้มกิน ข้อควรระวังในการใช้หญ้างวงช้าง ถึงแม้ว่าหญ้างวงช้างจะมีสรรพคุณทางยามากมาย แต่ก็มีสารกลุ่มไพโรลิซิดีนอะคาลอยด์ และก็มีสารอีลิซีนเอ็นออกไซด์ ซึ่งทั้งสองอย่างนี้หากใช้ในปริมาณที่มากและสะสมกันมาเป็นเวลานานต่อเนื่องกัน จะทำให้ส่งผลอันตรายต่อตับเป็นอย่างมาก ดังนั้น หากต้องการที่จะใช้พืชสมุนไพรชนิดนี้ในการรักษาโรค ควรอยู่ภายใต้การดูแลและการแนะนำของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น และควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนใช้ทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ขอบคุณค่ะ